วันนี้มาวิเคราะห์คาดการณ์กันเล่นๆครับ อนาคตข้างหน้างานขับรถบรรทุกจะเป็นยังไง ถ้าให้ผมคาดการณ์เล่นๆนะครับ อนาคตข้างหน้าเราได้เห็นคนขับรถบรรทุกขับคู่กันเยอะมากขึ้น หรือไม่ก็ได้เห็นบริษัทขนส่งใช้คนขับสองคนมากขึ้น เราดูจากประเทศที่เขาพัฒนาแล้วอย่างประเทศจีนหรือหลาย ๆ ประเทศที่เขามักใช้คนขับรถบรรทุกสองคน แต่ก็เนื่องจากประเทศเขามีพื้นที่ที่ใหญ่มาก เส้นทางที่ยาวไกลด้วย แต่ถ้าเอาเหตุผลนี้มาใช้กับบ้านเราอาจจะไม่ได้ เพราะบ้านเราเป็นประเทศเล็ก เส้นทางก็ไม่ได้ไกลมาก ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนคงมีคำถามว่า เอา้า แล้วจะใช้คนขับสองคนไปทำไม บ้านเราถ้าดูจากเนื้องานตอนนี้ งานแต่ละเที่ยวใช้เวลามากในการวิ่งงาน ไม่ใช่เพราะวิ่งงานไกลนะ แต่รอต่อคิวเพื่อที่จะเข้าบรรจุสินค้า หรือรับตู้สินค้าใช้เวลานานมาก คนขับจะนอนก็พอกระเทินจะนอน ถึงเวลาขับก็ดันง่วงซะงั้น บางคนฝืนขับ ถ้าเป็นคนขับคนเดียวแทบไม่มีเวลาพักผ่อนเลย นานๆไปร่างกายแย่แน่ๆครับ